อำเภอขุนเตงตำบลขุนขมังตำบลขมังนะครับขุนเตงจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่เพิ่งว่าประหยัดอะไรไปบ้างเมื่อกี้ในที่พูดอ่ะประหยัดปุ๋ยไปได้ยี่สิบห้าลูกเหรอเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยนะนี่อยู่ตรงเนี้ครัที่เห็นเนี่ยแหละครับที่เห็นนี่ปกตินี่ที่มีเนี่ยอ๋อปกติเนี่ยปุ๋ยจะใช้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดห้าสิบกระสอบแต่นี้ส่วนที่เหลือใช่ไหมเนี่ยส่วนที่เหลือโอ้ข้าวเกี่ยวไปแล้วด้วยนะข้าวอ๋อใช้สมดัอย่างเดียวเลยอย่างเดียวเลยคาร์มิโนประหยัดปุ๋ยไปครึ่งนึงเลยครึ่่่่งงงงนนึึึออะากเหลคร โอ้รึ่นเลยเหรอครึ่งนึงอแล้วไอพี่พึ่งฉีดสมแดงเนี่ยฉีดตั้งแต่ข้าวกี่วันตั้งแต่แค่เม็ดมาเลยตั้งแต่แค่เป็นข้าวแค่เม็ดข้าวโอ้โหเลื่อยมาเลยก็ใช้แค่สองฝาสองฝาแดงฝาฝาร้อยอ่ะฝาร้อยซีซีอ่ะนะต่อน้ำสองร้อยลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรตอนแช่เม็ดข้าวเออตอนฉีดข้าวเป็นต้นอ๋อเป็นต้นอ่ะนะฉีดกี่หนครับพี่พึ่งฉีดไป สี่เที่ยวสี่เที่ยวทั้งทิศพร้อมพูดยาคุมไปด้วยไงไปเยอะไปตลอดเลยนะสี่เที่ยวครับแล้วแตกต่างเยอะไหมที่พี่พึงดูด้วยแตกต่างเยอะครับแตกต่างเยอะเลยอืมแตกต่างเยอะน <ๆ S 2> ล้มาคิดแล้วเออผลผลิตเราได้ดีแล้วก็ประหยัด